ครับผม ตัวไม้ครับ รางตัวไม้ ลองเฮ็ดแบบเป็นรางไม้ครับ ชัก 50 อ้นปีก 50 ระยะชักก็ประมาณ 60 นี่นะครับ เป็นมินิครับผม เป็นมินิ เดี๋ยวสิไปเทสมื้อนี้ เทสเดี๋ยวนี้ละครับ เป็นมินิครับ ยาวรวมกับ 135 ครับ ยาวรวม เป็นยางตึงครับ ยางตึง เดี๋ยวให้เบิ่งโดยรวม ก็บ่ค่อยงามครับ เฮ็ดใส่เองก็บ่ค่อยงามปานใด เนี่ยครับผม เฮ็ดพอได้ใส่นะครับ พอบ่ได้ซื้อเขานี่แหละครับผม บ่มีเงินซื้อเนาะ คันซื้อก็หลายบาทครับ ราคาแพงอยู่ เป็นไม้ดู่ครับ ไม้ดู่ ไทยก็ดู่ติดกับพี่ติดหมอกครับ เดี๋ยวสิไปเทสเดี๋ยวนี้นะครับผม ว่าสิหมานบ่ครับผม เดี๋ยวรอชมครับผม